คลิปนี้ก็จะพา เดิน Walking Street เกาะหลี่เป๊ะนะครับ ล่าสุดสดๆเลยนะครับ วันนี้วันที่ 11 มกราคมนะครับผม 2022 ล่าสุดเลยนะ สดๆเลยนะ บางร้านก็ยังปิด บางร้านก็เปิดนะครับ ฝั่งนี้ยังมืดอยู่เลยนะฮะ หลายร้านยังมืดอยู่เลยนะครับ เอาที่ดูก็ยังมืดค่อนข้างเยอะนะ
ก็ถือลูกของเขาก็หาข้าวเจอแล้ว ร้านแบบเหมือนยังเปิดไม่เต็มตัวเลยอ่ะ
ไม่เต็มปิดเยอะมากยังปิดเยอะมากอยู่เลย จะมีเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ป่ะ ทอด นี่ก็มีขนมโตเกียว ย่าง ตู้ ATM พอมีนะครับ บนเกาะมีตู้ ATM นะ มีร้านขายยานะครับผมมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ร้านสะดวกซื้อนะฮะยอดนิยมเซเว่นอีเลฟเว่นมีทุกอย่าง ผลไม้ตำเหรอยำเหรอ เป็นยำนี่โอ้โห น่ากินอยู่นะ ไก่ย่างนะ อาหารตามสั่งแน่เลยเนี่ย โคราชบ้านแตง ก็บรรยากาศดีนะครับ โอ้อาหารทะเล
No, this one number one.
โอ้กุ้งตัวใหญ่เลยเธอ เขาเรียกกุ้งลายเสือใช่ไหมตัวเนี้ย
นี่กิโลละ800 บาทกิโล 1,000 บาทนี่กิโล
โอ้โหหอยแครงตัวเบ้อเริ่ม
1,200 บาทเรียกได้เลยเอากี่บาทก็ได้กี่
ซีซิกเหรอ อ๋อ ของฝากงี้ใช่ไหม สวัสดีครับ อัปเดตตอนเนี้ยประมาณปิดไป
เหมือนไปครึ่งๆเลยอ่ะครึ่งๆเลยอ่ะ
ครึ่งครึ่งไหมครึ่งครึ่งเลย ฝั่งนั้นก็ยังเปิดอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็
ส้มตำหัวไม้
ร้านส้มตำมันจะเยอะเนาะ
ใช่ส้มตำหัวไม้ 50% เลยนะครับ ร้านที่ปิดตัวไปนะที่ยังปิดอยู่ไม่เปิดนะ 50% เลยนะครับ ในวันนี้นะ ในวันที่ 11 มกราคม 2022 ล่าสุดเลยนะครับ ร้านยังปิดค่อนข้างเยอะนะครับ Thai Bar Welcome to เกาะหลี่เป๊ะ Walking Street พิซซ่าแบบเข้าเตาเลยนะเตาแบบเตาใหญ่เลย เตาใหญ่ สวัสดีครับ นี่ดูดิบาร์เบลปิดเนี่ยนั่นเป็นบาร์แน่เลย
อืมใช่
ปิดเยอะ
ในร้านขายยาในนี้เปิด
อ๋อร้านขายยาในนี้เปิดนะ ฟูบาร์รีสอร์ท แล้วนวดเยอะซอยนี้ Diving อ๋อนี่ถ้าเธออยากดำน้ำลึกเธอมาติดต่อที่นี่ได้เลย สวัสดีครับฮัลโหล <laughs> คอนเนอร์ลิเป้ โอ้ยล็อบสเตอร์ไหมล่ะ อ๋อตอนนี้เสียงเพลงนะมีเสียงเพลง นี่แนวฝรั่งหน่อย The Box ฝรั่งใช้บริการเยอะ Hello <laughs> ผม ครับผม
โรตีน้ำปั่นอาหารตามสั่งนะคะไทย
โอเคครับ ค่ะโอเค
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุน
ครับ โอเคครับ
ของอร่อยนะคะคนไทยเจ็ด
ครับ หลีเป๊ะอิน เปิดไฟอย่างนี้คือเปิดอยู่ใช่ไหม
ไม่เปิดนะเธอถ้าปิดได้
โรตี
นอกจากเซเว่นมีที่ไหน
โรตีน่ากินไหม ร้านยาเยอะอยู่นะแถวเนี้ย ซอยหลักของ Walking Street อ่ะ ได้ยินเสียงเพลงจากด้านในด้วยนะ ลาลูน่านี่แน่เลย เสียงเพลงจากด้านในนะ แต่ไม่ใช่ทางหลัก อ๋อฝั่งนี้หรือเปล่า นี่ล็อบสเตอร์7สี น่ากินมาก สวัสดีครับ
พรุ่งนี้แวะมานะคะ
จะมีร้านขายทัวร์อยู่เยอะนะครับอุปกรณ์ดำน้ำฟินเต็มเลย มีถังช่วยหายถังเล็กด้วยเหรอถังออกซิเจนป่ะนั่นน่ะ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับผมอ๋อมีดนตรีสดด้วยเธอข้างใน ดนตรีสด จ่ายาว
You are ready today?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทานกันหรือยังคะ ดูเมนูก่อนเลยค่ะเชิญค่ะ
ก็เริ่ม
Been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust.
ก็มีตู้ ATM อยู่เป็นจุดๆนะครับ สามารถกดเงินได้นะฮะ ชุดขายอุปกรณ์ร้านขายอุปกรณ์ดำน้ำก็เยอะนะฮะ มีอยู่หลายจุดนะบนเกาะ เพราะมาหลี่เป๊ะมันต้องคู่กันอยู่แล้วครับ กับการดำน้ำนะ ไม่มีใครเลยที่ส่วนใหญ่ที่มาแล้วจะไม่ไปดำน้ำนะ The Street ร้านอะไรเนี่ย เป็นอะไรเธอค็อกเทลเหรอ แต่ทรงเหมือนในนี่เลยนะทรงเหมือนจะเป็นผับเป็นบาร์อะไรอย่างงี้ โอเค สุดหน้าหาดแล้ว ตรงนู้นก็สุดหน้าหาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาร้านที่จะฝากท้องกันดีกว่า สุดหน้าหาดแล้วนะ หน้าหาดก็มีร้านดำน้ำนะฮะ รอดำน้ำ OMG Oh my god เอาหมูกระทะ ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะครับผม เราจะมาฝากท้องกันที่ Oh my god นะครับ OMG นะที่ร้านนะ เห็นเขาว่าหมูกระทะเด็ดนะครับ ถ้ามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมี ดนตรีสดด้านหลังด้วยนะครับผม บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ มีบาร์ด้วยนะครับผม เมนูค็อกเทลเบียร์ช็อต ขวด ถังมีหมดเลยนะครับ แบบเป็นถังก็มี แต่เมนูส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ของร้านนะ เบอร์เกอร์สเต็กมีทุกอย่างเลยนะร้านนี้นะมาที่เดียวจบ นี่มีน้ำจิ้มหมูกระทะเขาเป็นน้ำจิ้มแบบมี เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรนะเต้าหู้ยี้โอเค กระเทียมพริกดูชุดผัก นี่สั่งเป็นแบบเซตหมูนะ มันจะมีไก่แล้วก็เนื้อด้วยนะ แต่พอดีไม่สะดวกกินไก่กับเนื้อตอนนี้นะฮะคุณนายเขาไม่กินนะ ก็เลยเอาเป็นเซตหมูมา รับไปค่ะ เห็นเขาว่าสันคอหมูเด็ดใช่ไหมที่เนี่ย
ใช่สันคอ
ลองดูหน่อยแต่น้ำจิ้มให้ work นะจากที่ชิมดูนะน้ำจิ้มเครื่องอะไรให้ work นะ หมูกระทะ ว้าวต้องมาน้อย น้ำจิ้มอะไรต่างๆเขาโอเคนะ แล้วประเด็นหลักของเขาก็คือนี่คือบนเกาะนะครับเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะ ซึ่งผู้อาศัยบนเกาะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนอิสลามมุสลิมนะครับผม ซึ่งการมีหมูบนเกาะแบบเนื้อสดอย่างนี้คือผมว่าผมให้คะแนนนะ ผมถือว่าโอเคนะ work นะ นี่รถกลับที่พักเรานี่ครับผมบริการแท็กซี่
ระวังหัวระวังหัว
ครับแล้วหัวชนเหลี่ยม
โอ้
โดนกันบ่อยแล้วใช่ไหมครับ
โดนบ่อยทุกวัน
ทุกวันนะ โอเคครับผมลุยเลย มาปิดคลิป Walking Street นะครับผมติดตามคลิปอื่นๆได้เลยนะครับผมในเกาะหลีเป๊ะนะ จะพาไปรีวิวโรงแรมนะครับ ทั้ง Mountain Resort และ Idyllic นะครับ ติดตามรอชมกันได้เลยนะครับผม บ๊ายบาย